สรุปว่าร่างกายจะอายุยืนได้เนี่ยนะคะ มันจะเป็นในเรื่องของการที่สมองแข็งแรง หัวใจแข็งแรงไม่เป็นมะเร็ง และยังไม่พอสร้างเซลล์ใหม่ ให้ดูกระฉับกระเฉง ถ้าใครที่ทำ fasting กิน low carb หรือ ketogenic diet วันนี้เราได้รู้ลึกไปอีกถึงเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกลไกนะในระดับเซลล์นะคะว่ามันผ่านเซลล์สองตัวก็คือสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการที่ทำให้อายุยืน เรามาดูเรื่องของ resveratrol ก่อน หลายๆคนในที่นี้อาจจะรู้จักตัว resveratrol นะว่ามันเป็นสารสกัดจากเปลือกองุ่นแดง ตัว resveratrol เนี่ยนะคะ มันมีผลที่จะไปกระตุ้นยีนอันนึงเขาเรียกว่า sirtuin gene ในเซลล์ร่างกายของเราเนี่ยนะ เวลาที่ยีนตัวนี้นะ มันถูกกระตุ้นให้ active มันจะไปมีผล สาม เรื่องด้วยกัน อย่างแรกก็คือมันจะไปมีผลในเรื่องของสมอง จะทำให้สมองเนี่ยมัน active ขึ้น อันที่สองก็คือมันจะไปมีผลต่อในเรื่องของหัวใจและหลอดเลือดด้วยนะคะทำให้หัวใจและหลอดเลือดเนี่ยแข็งแรงขึ้น และอันที่สามเนี่ยก็คือมันก็จะไปมีผลต่อในเรื่องของการลดการเกิดเซลล์มะเร็ง ก็คือลดในเรื่องของ cancer นะคะ อะไรบ้างที่จะมากระตุ้นทำให้ sirtuin gene เนี่ยนะมัน active ขึ้นมานะ วันนี้เราจะพูดถึงยีนตัวนี้นะ การที่จะกระตุ้นตัวนี้ได้ มันจะกระตุ้นได้จากอะไรนะ หลักๆนี่ก็คือการทำ ไอ เอฟ ไอ เอฟ เนี่ยจะกระตุ้น sirtuin gene ให้ทำงานมากขึ้น Calorie Restriction มีอีกอันหนึ่งนะ มันก็จะเป็นตัวกระตุ้น sirtuin gene อีกอันหนึ่งในเนี้ยนะคะ ก็คือการที่กินปริมาณอาหารแค่เท่าที่ร่างกายต้องการ กินโปรตีนให้ถึงแล้วก็กิน low carb กินไขมันดีในทุกๆวันเนี่ย มันเป็นการจำกัดปริมาณอาหารที่เรากินเนี่ยไม่ให้มีพวกน้ำตาลเยอะเกินไป ไม่ให้ได้รับพวก empty calorie empty calorie ก็คืออย่างเช่น พวกน้ำหวานน้ำตาลต่างๆ ที่มีแค่พลังงานแล้วก็ไม่มีคุณค่าทางอาหารเลย อีกอันหนึ่งที่มีผลต่อในเรื่องของการกระตุ้น sirtuin gene ในเรื่องของ exercise นะคะสองตัวแรกเนี่ยจะสำคัญต้องทำเป็นตัวหลักเลย แล้วก็เอาการออกกำลังกายเป็นตัวเสริมเข้าไปนะมันก็จะช่วยทำให้การกระตุ้น sirtuin gene เนี่ยมันมีประสิทธิภาพ เอ๊ะเราที่พูดถึง resveratrol มันเกี่ยวอะไรล่ะคะ ตัว resveratrol เนี่ยเขาพบว่านะมันเป็น phytonutrient ที่มีบทบาทในเรื่องของการกระตุ้น sirtuin gene นะคะ จากตัว resveratrol เนี่ยนะทีนี้เรามาดูอีกอันนึงนะ อีกอันนึงก็คือตัว resveratrol เนี่ยนะคะออนอกจากไปกระตุ้น sirtuin gene แล้วเนี่ยนะ มันยังไปลดการทำงานของโปรตีนตัวหนึ่งในร่างกายของคนเราเนี่ยนะ มันจะมีโปรตีนที่ชื่อว่า mTOR ถ้าวันนี้เราต้องการที่จะกระตุ้นกระบวนการที่ชื่อว่า Autophagy นะคือเอ่อเป็นการ renew cell ก็คือทำให้กระบวนการที่เซลล์อ่อนเยาว์ในร่างกายเนี่ยมันเกิดจากการที่ร่างกายเราอะกำจัดเซลล์ที่มันอ่อนแอออกไปได้เร็วแล้วก็สร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมา ร่างกายของคนที่ fasting นานๆ ได้รับ resveratrol หรือการทำ ไอ เอฟ ก็ได้นะคะ ไอ เอฟ ในที่นี้จะต้องมากกว่า สิบแปด ชั่วโมงขึ้นไป คนที่จะกระตุ้นให้ให้เกิดกระบวนการ autophagy ในร่างกายเกิดขึ้นได้เนี่ยนะก็มักจะเป็นกลุ่มคนที่กินวันละมื้อเอ่อเวลาที่เราเริ่มทำ fasting นะการทำ สี่ สี่ สิบสอง เริ่มมื้อที่หนึ่ง ไปมื้อที่สอง ไปมื้อที่สามเอ่อช่วงนี้มันก็จะห่างกันสี่ชั่วโมง ห่างกันสี่ชั่วโมง แล้วก็มื้อที่สามเนี่ยนะห่างจากมื้อแรกของวันถัดไปเนี่ยสิบสองชั่วโมงแบบนี้นะคะ เป็นที่มาของ สี่ สี่ สิบสอง ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ fast แบบนี้ได้แล้วจากสามมื้อเราก็ลดลงเหลือสองมื้อ เวลาเราลดลงเหลือสองมื้อเนี่ยเราก็อาจจะมีอ่ะอย่างมื้อที่หนึ่งต่อมื้อที่สองเนี่ยนะระยะห่างตรงนี้อาจจะหกชั่วโมงก่อนนะคะแล้วก็ที่เหลืออีกวันหนึ่งช่วงยาวๆก็คือหลังมื้อที่สองเนี่ยก็จะได้ประมาณสักสิบหกชั่วโมงนะไม่อย่างนั้นก็คือกินวันละมื้อเราเรียกว่า โอมัด ก็คือ one meal a day นะคะถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะได้ประโยชน์ของในเรื่องของ autophagy ด้วยเพราะว่า autophagy เราต้องการไม่ต่ำกว่า สิบแปด ชั่วโมงถึงจะเริ่มกระตุ้นเองนะแต่ไม่ว่าจะ fast กี่ชั่วโมงก็ต้องบอกว่าร่างกายมันได้ประโยชน์ตั้งแต่เรื่องของการที่เราตั้งใจทำ fasting แล้วนะพวกเราสรุปว่าร่างกายจะอายุยืนได้เนี่ยนะคะมันจะเป็นในเรื่องของการที่สมองแข็งแรงหัวใจแข็งแรงไม่เป็นมะเร็งและยังไม่พอสร้างเซลล์ใหม่ให้ดูกระฉับกระเฉงถ้าใครที่ทำ fasting กิน low carb หรือ ketogenic diet วันนี้เราได้รู้ลึกไปอีกถึงเรื่องนึงก็คือเรื่องของกลไกนะในระดับเซลล์นะคะว่ามันผ่านเซลล์สองตัวก็คือ sirtuin gene อ่าเป็นยีนนะแล้วก็อีกอันเป็นโปรตีนที่ชื่อ mTOR โปรตีนนะทั้งสองกลไกเนี่ยนะคะอันนี้เบื้องต้นที่พวกเราจะต้องรู้จักนะยิ่งถ้าเกิดใครเป็นสายสุขภาพเอาไปใช้หรือเอาไปสอนต่อนะต้องรู้จักสองตัวนี้นะทั้งหมดเนี้ยนะมันจะช่วยทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีแล้วก็อายุมันจะไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองปีนี่ไงก็ผ่านกระบวนการแบบนี้คนมีความรู้มากขึ้นวิทยาการทางการแพทย์ดีขึ้นคนจะอายุยืนอายุยืนในที่นี้เป็นอายุยืนที่มีคุณภาพชีวิตแบบหน้าตาเด็กแล้วก็ร่างกายก็แบบเซลล์ก็ยังเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราจะใช้ในกลุ่มของสารอาหารนะคะตัว resveratrol เนี่ยมันก็จะเป็นตัวเดียวที่จะมีกลไกคล้ายๆกันกับ ไอ เอฟ กับการทำ calorie restriction นะคะเพราะว่ามันไปมีผลทั้ง sirtuin gene กับ mTOR โปรตีนแล้ว resveratrol เราควรจะใช้ปริมาณเท่าไหร่นะคะเริ่มต้นก็อยู่ที่วันละสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมนะซึ่งถ้าจะให้ดีนะคะดีกว่าการใช้ resveratrol เนี่ยมันจะต้องบวกด้วยอนุพันธ์วิตามิน บี สาม เอ็น เอ ดี หรือ เอ็น เอ ดี เอช มันขึ้นอยู่กับการคงรูปนะของตัววัตถุดิบที่เอามาทำซึ่งถ้าเป็นในสารอาหารในรูปแบบกินมันก็จะเป็น เอ็น เอ ดี เอช ก็บวก เอ็น เอ ดี เอช เข้าไปเป็นอนุพันธ์ของวิตามิน บี สาม ซึ่งสองตัวนี้เวลาที่ไปทำงานร่วมกันนะคะมันจะส่งเสริมทำให้การทำงานประสิทธิภาพของ Resveratrol อ่ะดีขึ้นเยอะมากนะกับ เอ็น เอ ดี เอช เนี่ยก็คือ สิบ มิลลิกรัมต่อวันเหมือนกันนั่นก็คือให้เป็น guideline พวกเราไปนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันนะนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย